อย่ามัวนอนตื่นสาย อย่าได้อายทำกิน <coughs> อย่าไปหมิ่นเงินน้อย อย่าไปนอนคอยวาสนา อย่าเสวนากับคนชั่ว อย่าไปมั่วกับอบายมุข อย่าไปชิงสุขก่อนหาม อย่าพรามก่อนทำ อย่าไปรำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าเลือกคบแต่เศรษฐี อย่าเอาดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่ผู้อื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าไปชื่นชมคนผิด <coughs> ก็อย่าไปคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระสงฆ์เจ้า อย่าขาดเขลาเมื่อเรามีทุกข์ แล้วก็อย่าไปสนุกกันจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าไปพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระพุทธศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงทวดห้าพันปี สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระพุทธศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน ระบือเกียรติ เกรียงไกลในสยาม สมญานามนักสู้ผู้กล้าแข็ง สละชีพยอมปลีชีวินแม้สิ้นแรง ดาบกวัดแกว่งยืนหยัดสู้ศัตรูไทย ทหารเอกเฉกเช่นเงาพระเจ้าตาก เป็นคู่ยากคู่รุกรบจบสมัย วีระบุรุษสุดกล้าพระยาพิชัย สถิตในใจทุกดวงของปวงชน เหล็กน้ำพีหรือเรื่อง เมืองรังศาสตร์หวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลก พื้นแผ่นดินถิ่นป่าสายธาราภูมิปัญญาพระพุทธศาสนา ศาสตร์ของพระราชาโปรดช่วยกันรักษาสืบสานต่อยอด เอาไว้ให้กับลูกหลาน วัดจะดีมีหลักมีฐานเพราะชาวบ้านเราช่วย ชาวบ้านของเราจักสุขจักสวยจักรวยจักรอด <laughs> ก็เพราะมีวัดขัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็จะอำนวยชัย ช่วยกันมาช่วยกันไปสุขใจเออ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  เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระประถมบรมราชโองการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ สี่พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบสอง ได้น้อมนำมาให้ญาติโยมได้สดับรับฟังกัน อ่ะก็ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัทธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ก็ขอถวายความเคารพ แด่พระเดชพระคุณพระมหาเถรานุเถระเจ้าพระสังฆาธิการทุกๆรูป และก็ขอความเจริญสุข และความเจริญในธรรม แก่บรรดาศรัทธาพ่อศรัทธาแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายลูกหลาน ญาติโยมทุกคนทุกท่านด้วยนะจ๊ะ และก็ขอเจริญพรแก่โยมพ่อผู้ใหญ่ พ่อกำนันท่านผู้ช่วย ท่านสารวัตรท่านประธานชุมชน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาล พร้อมด้วย กระทั่ง พี่น้องศรัทธาญาติโยมเอาทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ในเช้าของวันนี้เนี่ย อากาศก็ค่อนข้างจะ อบอ้าวนิดหนึ่ง <laughs> ก็ไม่ใคร่จะหนาวแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันเปิดงาน นมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ เป็นงานประจำปี ไปจนถึงนู้นนะวันที่สิบหกนะกุมภาพันธ์ วัน มาฆบูชา อาเจริญพรแก่ญาติโยมนะที่เข้ามาทักทายกันตั้งแต่ต้น ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง ท่านผู้ช่วยลีดาวรอยจากบุ่งวังงิ้วของเรา คุณโยมสายหยุดเปรมวิชัยนะจากอยุธยา ลูกจุฑามาศผ้าไทยลูกแนนนะ โมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ ลูกเต่าวับวาบจากตลาดพ่อทองดีสี่แยกบ้านชำบอนสารคู่บุญบารมี คุณสมบทจันเติมต่อจากบ้านนายอีสาง ลูกจารุวรรณ มาวังหมูคุณโยมธัญพัฒน์จากกรุงเทพมหานคร และก็ท่าน ผู้ใหญ่สืบอินสืบจากบุงวังงิ้ว สาธุครับหลวงพ่ออาเจริญพรขยันตื่นแต่เช้า เปิดรายการธรรมะหลวงพ่อทุกวันเลยครับนะวันนั้นไปเทศงานศพได้เจอกัน เป็นบุญอันประเสริฐจ้ะนะ เป็นการให้อะไรอะไรที่ดีที่สุด ประเสริฐที่สุดล้ำเลิศที่สุดที่ตอนเช้าเนี่ย ได้เปิดธรรมะ เป็นการเรียกให้ลุกปลุกกันให้ตื่น ในยามเช้าเช้า เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนิดหน่อยหน่อยได้ยินได้ฟัง เอาไปขัดเกลาขูดเกลากล่อมเกลาจิตใจของเราท่านทั้งหลาย ให้เกลี้ยงเกลาเบาบาง ชำระจิตชำระใจของเรา ให้ใสสะอาด ปราศจากกิเลสอาสวะเครื่องเศร้าหมองได้มากเท่าไหร่ นั่นแหละโยมความเป็นมนุษย์ของเรา ก็มากไปเท่านั้น ดังคำที่ท่านบอกว่าถ้าเรารักษาศีลได้หนึ่งข้อ เราจะเป็นมนุษย์ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรารักษาศีลของเราได้สองข้อ เราจะเป็นมนุษย์ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรารักษาศีลได้สามข้อเราจะได้เป็นมนุษย์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรารักษาศีลได้สี่ข้อเราก็เป็นมนุษย์ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรารักษาศีลของเราได้ครบห้าข้อเมื่อไหร่ ความเป็นมนุษย์ความอุดมสมบูรณ์ในฐานะความเป็นมนุษย์ เราได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ้าวฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องดีงามที่ตื่นมาตอนเช้าแล้วได้ฟังธรรมะ จะธรรมะจาก YouTube จากโทรศัพท์จากหอกระจายธรรมหอกระจายข่าว <laughs> ก็ถือว่าเป็นธรรมะ และก็เป็นความประเสริฐนะ อ่าลูกยุพิน และก็หลวงพี่นะพระบุญยกรตื่นขึ้นมา หมั่นสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา บิณฑบาตนะโปรดญาติโปรดโยม ก็หมั่นขัดเกลาขูดเกลาไปฝึกฝนอบรมไปนะ อ่ะคุณโยมอันนี้ลูกก้านตองทองคำนะ จากโน่นชำบอนเนาะอืมอ่ะโมทนาบุญด้วย กับทุกๆคนเลยนะที่ได้ตื่นขึ้นมาประกอบความเพียรของเรา เขาเรียกว่าบุญเนี่ย ที่ไม่ลงทุนเท่าไหร่ <laughs> แต่ต้องทำใจ เนี่ยโดยการตื่นขึ้นมาฟังธรรมะ สวดมนต์ ทุกวันนี้หลวงพ่อก็เอาพาสวดมนต์ก่อนหลับก่อนนอน แต่ เวลาก็ไม่แน่นอน อยู่ที่ว่าภารกิจ <laughs> บางครั้งกิจตอนค่ำมีก็ทำ พาสวดมนต์ดึกหน่อย ก็เปิด YouTube เนี่ยเปิด Facebook นะพากันสวดเล็กๆน้อยๆวันละนิดละหน่อยนะชั่วช้างสะบัดโหงูแลบลิ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เป็นพระอานิสงส์ชนะเออก่อนนอนทุกวันนะใครอยากจะ ได้สวดมนต์กับหลวงพ่อนะ ก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะประมาณสามทุ่มสามทุ่มนิดๆหน่อยๆแล้วแต่ ถ้าสวดดึกหน่อยก็สวดน้อยถ้าสวดหัวค่ำหน่อยอาจจะสวดมากนิดหนึ่งนะ อ้าวลูกกฤษณาทะบำรุง จากจังหวัดเชียงรายกราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ เชียงรายก็คงจะหายหนาวแล้วเนาะ เดี๋ยว วันที่สิบ วันขึ้นสิบห้าค่ำงานพระแท่นเนี่ย เดือนสามหมดไป ก็เข้าสู่ โหมดแห่งความร้อน <laughs> อากาศร้อนนะ เมื่อสองสามวันนี้ก็แดดจ้าเลยทีเดียว ร้อนมาก และตอนนี้ข่าวเรื่องของไฟป่าไฟบ้าน ไฟเมือง ไฟจากน้ำมือของมนุษย์ ไฟจากใจของมนุษย์เนี่ยญาติโยม ก็กำลังเผาไหม้ประเทศไทยของเรา อาจจะเกือบจะทุกภาค แต่ภาคใต้ดีหน่อยมีความชุ่มชื้น เรื่องของไฟป่าก็ไม่ค่อยได้เกิดขึ้น ภาคเหนือเราภาคอีสานของเราโดยเฉพาะภาคเหนือของเราเนี่ย มีพื้นที่ป่าเขารำเนาไพรเยอะ ก็เกิดไฟป่า มอดไหม้ รับอะไรของเราสมัยก่อนเนี่ย ไม่ใครจะได้ยินเรื่องของไฟป่าญาติโยม ให้หลังมาประมาณสิบปีเนี่ย ที่ลับแลของเราก็มีไฟป่าเกิดขึ้น ก็ไฟจากมนุษย์เรานี่แหละ ไปจุดไปทำกัน ก็เลยทำให้เกิดไฟป่า ไหม้ภูเขา บรรยากาศก็ไม่ค่อยร่มรื่นไม่ชื่นอกไม่ชื่นใจ ไม่เย็นเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเป็นสามเณรเนี่ยไปเที่ยวเมืองรับแลไปน้ำตกแม่พูน แค่จ่อเข้าสู่ประตูเมืองนี้ก็อากาศดีแล้วสงบร่มเย็น นะอากาศสดชื่นมีต้นไม้เยอะแยะมากมาย แต่ทุกวันนี้ก็ไปตามกาล <laughs> ตามเวลาตามยุคตามสมัยตามการพัฒนานะ ก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนก่อนเพราะมีตึกราบ้านช่องเยอะแยะมากมาย มีสวนสร้างขึ้นใหม่ แล้วก็สวนเก่าๆก็อาจจะไม่ค่อยมีนะ อาฉะนั้นเนี่ย ก็คงจะต้อง ใช้หลักธรรมะ โดยเฉพาะนะปัญญา ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยญาติโยม สรุป ตรงที่ การใช้ปัญญา ปัญญาแปลว่าความรู้แจ้ง เห็นจริง ตามความเป็นจริง ของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ มนุษย์เรานี่ใช้ความคิด ใช้สมอง หรือว่าใช้ความรู้ ในการพัฒนาศักยภาพทางกายภาพ ญาติโยม นะ ตะวันตก เขามีความเชื่อว่าสมองของคนนะสามารถคิดค้นทำโน่นนี่ได้ เครื่องบินก็ทำได้ รถไฟฟ้าความเร็วสูง เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่อมีอะไรสามารถทำได้ทั้งหมดญาติโยม แต่ว่า สมองก็ดีความรู้ก็ดีไม่อาจสามารถระงับดับกิเลส ภายในใจได้ หรือว่าตัดกิเลสได้ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านสามารถค้นพบ หลักธรรม ที่เรียกว่าปัญญา เอาไปตัดกิเลสลงได้ ระงับได้ เราจึงได้เรียกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นพระบรมครู พระบรมครูนี่ มีพระองค์เดียวเท่านั้นแหละในโลกนี้ นะ นอกนั้นจัดว่าเป็นได้แค่เพียงครู แต่พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นบรมครู เป็นปรมาจารย์ เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ เป็นครูที่ประเสริฐที่ล้ำเลิศที่สุดในโลกญาติโยม เพราะอะไร เพราะท่านสอนให้เรายกระดับจิตใจ ให้พ้นจากกิเลสอาสวะเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวง ได้อย่างงดงามสง่างามงอกงามสวยงามญาติโยม ฉะนั้นเรากราบพระบรมครูสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าท่านนั้นสามารถนำพาจิต ของหมู่มวลมนุษยชาติ ให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ทั้งปวงลงได้นะ อ้าว ค่อยฝึกฝนอบรมบ่มเพาะไป ทีละเล็กทีละน้อย อย่าได้ลดละ อย่าได้เลิกในการที่จะใช้วิริยะบารมี นั่นก็คือความเพียรของเรา อย่าท้อใจอย่าถอดใจ แต่ให้ทำที่ใจ บางคนท้อใจที่จะสร้างความดี ท้อใจที่จะทำบุญ ท้อใจที่จะประพฤติปฏิบัติ หลวงพ่อไม่ไหวแล้วงานแค่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานงานบ้านก็จะไม่ไหวอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วจะให้มานั่งฟังพระเทศน์อีกมานั่งสวดมนต์อีกมานั่งสมาธิอีก มาเดินจงกรม จะกินก็ยังไม่ค่อยจะมีเลยยังจะให้ไปทำบุญอีก <laughs> เอออย่าไปคิดเข้าข้างกิเลสนะ อันตราย ถ้า เราคิดเข้าข้างกิเลสเมื่อไหร่เลยก็ ชีวิตของเราจะเป็นหมันทันทีเลย นะ <laughs> เออ ชีวิตจะไร้คุณค่า จะหมดราคาของความเป็นมนุษย์ทันทีเลย ฉะนั้นอย่ายอมแพ้ ต่อกิเลส อย่ายอมแพ้ต่อความดี ให้เรานั้นมันคิดดีพูดดีทำดีเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสบอก สัพพปาปัสสะอะการณัง ฉันจะไม่ทำชั่วทั้งหลายทั้งปวง จะไม่คิดชั่วจะไม่พูดชั่วไม่ทำชั่วมันทำ มีสติสมาธิปัญญา ถ้ามันคิดก็รีบระงับดับมันลงถ้ามันจะพูดก็ระงับดับมันลงถ้ามันจะทำก็ระงับดับมันลง ฝึกฝนอบรมสม่ำเสมอทำอย่างนี้ นะ สัพพปาปัสสะอาการนังฉันจะไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสู้ปสัมปทาฉันจะมีความเพียร แม้มีอุปสรรคแม้มีปัญหา แม้จะยากจะจนจะเข็ญใจจะลำบนลำบาก จะอะไรก็ตามจะขอบำเพ็ญบารมี จะขอสร้างคุณงามความดี ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะชีวิตเนี่ยทำได้ ทำให้เต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถของเรา นี่ลูกยุพินบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกที่บ้านแก่งเจ้าข้าหลวงพ่อ ดีแล้วลูกเป็นบุญนะ <laughs> ที่ฝนตกลงมา ดีมากช่วยกันหน่อย จะได้ดับร้อน ฝนก็เหมือนธรรมะนั่นแหละ ไปตกที่ไหนก็ยังความชุ่มชื่นให้เกิดในที่นั้นงั้นดับร้อนได้ ธรรมะก็เหมือนกันมีอยู่ที่ใจใคร ใจของคนนั้นก็จะชุ่มชื้นและดับความร้อนคือกิเลสลงได้นะลูกนะ อ่ะลูกขวัญ ชาริติละอองอ่อนก๋วยจั๊บอร่อยซอยสิบหกนะ สาธุครับอ่ะโมทนานี่ ฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยนะหลวงพ่อเห็น ไปโพสต์ออกเฟซออกรายการตรงนู้นตรงนี้ท้ออกท้อใจร้องห่มร้องไห้ ขอให้ได้ระบายสักหน่อยเถอะนะ ระบายระบายระบายมันออกไปมันอัดอั้นตันใจเต็มที่แล้ว ระบาย ใช้คำไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ <laughs> อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นขอให้ได้ระบายสักหน่อย ไอ้การที่ระบายอารมณ์อย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าตามใจกิเลสของเรา ไม่ต้องไประบาย แต่ให้ชำระออกจากใจของเรา เรียกว่าวางให้ลงปลงให้ตก ยกจิตใจของเราให้สูงส่ง ถ้าทำได้แล้วเนี่ยก็จะสบายไปร้อยแปดพันประการจ้ะ ลองลองทำดูนะชีวิตนี้จะเป็นอิสระ ชีวิตจะเป็นอิสระมากทีเดียว ลองฝึกฝนอบรมดูนะ ที่หลวงพ่อเคยบอกเคยกล่าว เคยเล่าเคยขาน เคยสาธยายอยู่เป็นประจำ บอกว่าใครชอบใครชิงใครชังช่างเถิดใครเชิดใครชูบูชาก็ช่างเขา ใครจะเบื่อใครจะบ่นก็ทนเอาใจเราร่มเย็นก็เป็นพอ เออ เนี่ย มันก็ง่ายนะพูดเนี่ย แต่เวลาทำนี่หลวงพ่อเอ้ยมันยากที่สุดแหละ <laughs> แหม ฟังเสียงดูก็น่าจะรู้แล้วนะหลวงพ่อนะ เออ ก็ไม่ทันได้ลงมือกระทำเลยได้แต่บ่นบ่นบ่นอยู่นั่นแหละ แล้วก็ไม่ทำสักทีแล้วก็บอกว่ามันยากมันทำไม่ได้มันยากมันทำไม่ได้มันยากมันทำไม่ได้ก็บ่นอยู่อย่างนั้น แล้วเมื่อไหร่มันจะพ้นทุกข์ได้ล่ะ ก็ลงมือทำเสียสินะลงมือทำแล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋อ ถึงแม้ว่ามันยากก็จะต้องเพียรพยายามที่จะทำนะ ทุ่มเทชีวิตจิตใจของเราในการประพฤติปฏิบัตินะ อันนี้ลูกพักขวันนะอาสาธุกราบสาธุเจ้าข้าโมทนาบุญด้วย อ่ะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากเขาไว้นะกับทุกคนเลย ศีลสมาธิปัญญาเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรา มีศีล มีทรัพย์ มีสมาธิมีความมั่นคงมีปัญญามีความเจริญนะ ถ้ามีศีลมีสมาธิมีปัญญาแล้วเราจะมีทรัพย์มีความมั่นคงและก็มีความเจริญรุ่งเรือง จะไม่เดือดร้อน นะชีวิตนี้ก็จะมีคุณมีค่ามีราคา ทำชีวิตของเราให้ประเสริฐในแต่ละวันละวันละวันคิดดีนะพูดดีนะทำดีนะ พูดง่ายนะแต่ก็ต้องทำ <laughs> คือทำให้ได้นะทำให้ได้แล้วก็ทำให้ดีที่สุดด้วยนะ อ่ะคุณโยมพี่อ้อมกระเกตอ่ะหมดสาโมทนาสาธุด้วยนะจ๊ะ อ่ะหมดเวลาแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปออกรายการธรรมะ ที่วิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์อีกอ่ะก็ฝากข่าวนิดๆหน่อยๆนะ วันอาทิตย์ที่หกกุมภาพันธ์นี้ โครงการชุมชนคุณธรรมน้อมนำพลังบวรขับเคลื่อนสังคมเรา ด้วยศีลด้วยทานด้วยธรรม จากนั้นก็มาร่วมโครงการกันนะในวันอาทิตย์ที่หกเวลา เก้านาฬิกา ท่านผู้ว่าเดินทางมาถึงแล้วก็ทำพิธี มีการแสดงของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีแม่บ้านท่านผู้สูงอายุ แล้วก็มีการร้องเพลงนิดๆหน่อยๆนะหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีในการ เปิดงานและก็ทำพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวนเก้าวัดเก้าสิบเก้ารูป เป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเลยทีเดียวนะโยมนะฉะนั้นวันอาทิตย์ที่หกนำข้าวสารอาหารแห้งมา ตักบาตรกันที่วัด ส่วนข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยที่ได้ ก็จะเข้าสู่กองทุนสงฆ์และก็นำไปช่วยเหลือพี่น้องเรา ในทุกโครงการที่จะเป็นประโยชน์ต่อบ้านต่อเมืองต่อประเทศชาติต่อพระศาสนาของเรานะโยมนะ หลังจากนั้นและ สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะได้ถวายสลากภัตข้าวหลามด้วยนะแล้วก็ร่วมเชิญชุมชิมช็อปนะของพื้นบ้านอาหารพื้นเมือง ของแม่บ้านกลุ่มต่างๆในทั้งหมดสิบหมู่บ้านนะของตำบลท่าเสาแล้วก็ จากร้านค้าจากชุมชนคุณธรรมวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดท้ายตลาดวัดป่ากล้วยวัดคุ้งตะเภา วัดอรัญญิกรามวัดแนวคีรีและอีกหลายๆวัดด้วยกันนะโยมนะเออก็มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะแต่ละชุมชนก็นำของดีมา จำหน่ายมาขายมาแลกมาเปลี่ยนกันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจของพอเพียงนะ อ่ะวันนี้ก็ ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญพร